ทำสั้นๆแค่นี้เลยนี่คือเรื่องของสมาธิ ในระหว่างวันทำอะไรกวาดบ้านอยู่ก็พุทโธไปรู้อยู่การกวาดบ้านกำลังกวาดกำลังเดินขวารู้ซ้ายรู้ขวาพุทซ้ายโธไปอย่าไปคิดอย่างอื่นฝึกระหว่างวันอย่าไปคิดเพราะความคิดมันนำมาซึ่งความทุกข์ทุกครั้งที่เราคิดจะทุกข์เสมอเลยสังเกตป่ะถ้าไม่คิดทุกข์ไหมไม่ทุกข์เห็นเรื่องนู้นเริ่มกังวลอีกแล้วโอ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วทำไมมันเป็นอย่างโน้นอีกแล้วทำไมไม่ได้ดั่งใจเลยคิดใช่ไหมเวลาคิดอารมณ์เริ่มเกิดใช่ไหมความทุกข์ในใจเริ่มเกิดแล้วก็เรารู้อยู่ว่าคิดแล้วทุกข์แล้วจะไปคิดทำไมหยุดคิดด้วยการอะไรเปลี่ยนความคิดหาอารมณ์อื่นไปชดเชยด้วยการมาคิดพุทโธแทนแค่นั้นเลยจบง่ายๆนี่คือ สมาธิ ปัญญาทำยังไงถ้าจะคิดนะให้คิดอยู่ไม่กี่เรื่องเรื่องอะไรเรื่องคุณธรรมจริยธรรมหรือเรื่องฝ่ายกุศล เช่นคิดว่าอะไรเออคิดในการยินดีกับคนอื่นเขาคิดในการอนุโมทนาบุญกับเขาคิดในการยอมรับความเป็นจริงว่าเออถ้าเราลงมือทำสิ่งนี้มันจะเกิดโทษกับเราแต่ละบ้างถ้าเรา